อิติปิโสภะคะวาอะระหังวัตสุภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโวาตสุภะคะวาอิติปิโสภะคะวา

เโสาตังสารานคาชามเมโสคาตังสิรสานมาเมโลกะเทังสารานคาชาเมโลกะเวทังศิรสานมาเมิติภิโสภะคะวา ปิสโสภคะวะปุ o ิสัทธัมมะสารติวัตะสโสภคะวะยิตติปิสโสภคะวะสัทธาเทวะมโนสสานังวัตะสโสภคะวะยิตติปิสโสภค Yes,